ทานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมะยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม นะการที่เรา ยังมีชีวิตอยู่ ในปัจจุบันนี้ ก็ชื่อว่า เป็นโอกาสอันดีที่สุด ญาติโยม เป็นพระคุณของ พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ พระคุณของ แม่พระธรณี พระคุณของท้าวสัมบดีพรหม พระคุณของ พระอรหันตสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระคุณของพระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา องค์เทพองค์ธรรมเทวดาทั้งหลาย ที่ให้โอกาส ที่รักษาพุทธศาสนามาจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็พระคุณของบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ พระคุณของ ผู้มีพระคุณทั้งหลายพระคุณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แล้วก็เทวดารักษาตนเทวดาสวยอายุเทวดาที่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง หน้าที่ให้โอกาส อันดีงามอย่างนี้กับพวกเรา นะพอดีผู้ใหญ่มาให้ระลึกถึงนะท่านสักหน่อยหนึ่งญาติโยมนะ ปโตเมตังปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตเมตังนิพพานัง สุขโต จุติ คงเข้าใจว่าท่านคือองค์ไหนนะ ลึกถึงท้าวสามบดีพรหมญาติโยมนะ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอนัทิวรังอายาจถะ สันติทะ สัตตาอปราชกชาติกาเทเสหิธัมมังอนุกัมปิมังปชันติ ภัควาโลกาธิปตินรุตตโมกตัญชลีพรหมคเนหิยาจิโต สันติทะทีรับปราชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปชัง เทเสตุสุขโตธัมมังเทเสตุอมตังปะทัง โลกานมนุกัมปายะธัมมังเทเสตุนายกะ ต่อไปแสดงความนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้ากัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฟัง จุลหังสะชาดกญาติโยม ต่อจาก เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ พระบรมศาสดาเมื่อประกาศความนั้น จึงตรัสว่า ตัสสะตังวจนังสุตวากัมมุนาอุป ปาทยิ ขิปปมันเตปุรังคันตวารัญโยหังเซ อาทัสสยิ อาภัทเทปกติภูเตกาเชอุภยโตเต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นายพรานฟังคำนั้นของสุมุขเสนาบดีหงส์แล้ว ให้คำนั้นสำเร็จแล้วด้วยการกระทำ นายพรานยก พญาหงส์ และสุมุขเสนาบดีหงส์ ทั้งสองขึ้น ทำปลายไม้คานที่พญาหงส์จับให้สูงกว่า ปลายไม้คานที่สุมุขเสนาบดีหงส์จับให้ต่ำกว่า ให้ชนลุกหนีไปว่า พญาหงส์และเสนาบดีหงส์จะไปเฝ้าพระราชาท่านทั้งหลายจงลุกหนีไป จงลุกหนีไป เมื่อชนทั้งหลายมีจิตใจอ่อนโยนสรรเสริญกันอยู่ว่า พญาหงส์มีสีเหมือนทองคำถึงความงามเป็นเลิศชื่อป่านนี้ เราทั้งหลายไม่เคยเห็นเลย รีบไปยังภายในบุรี ทันที ให้อามาตย์ทูลแก่พระราชาว่า พญาหงส์มาเพื่อเข้าเฝ้าพระราชา พระราชาจงทรงมีพระหฤทัยยินดีแล้ว ตรัสเรียก มาว่า พญาหงส์จงมาเถิด นำพญาหงส์และสุมุขเสนาบดีหงส์ผู้ไม่ถูกผูกผู้เป็นปกติ อยู่บนหาบคอนทั้งสองข้าง แสดงแก่พระราชาว่า ทาตรัตถามหาราชะหังซาธิปติโนอิเม อายังหิราชาหังซานัง อายัง เสนาปฏิตโร ขอเดชะพระองค์ผู้มหาราช หงส์ทั้งสองเหล่านี้เป็นหงส์ทตรัตถะพระเจ้าข้าด้วยว่า หงส์นี้เป็นพระราชาของหงส์ทั้งหลายส่วนหงส์นี้เป็นหงส์เสนาบดีพระเจ้าข้า กาทั้งปณิเมหังวิหังคา ตวะ หัต ทัตตมาคตา กาทั้งลุโทมหันตานังอิสเรอิทะ อัจฉคา พระราชาตรัสถามว่าก็หงส์ทั้งสองนี้ มาสู่เงื้อมือของท่านได้อย่างไรกันหรือ ท่านเป็นนายพรานถึงความเป็นใหญ่ในพญาหงส์และสุขะ และสุมุขเสนาบดีหงส์ผู้มีสีเหมือนทองคำ ซึ่งถึงยศใหญ่ในที่นี้ได้อย่างไร วิหิตาสันติเมปาสาปัลลเลสุชนาธิปะ ยังยดายตนังมันเยทิชานังปานะ โรธนัง นายพรานทูลว่า ขอเดชะพระองค์ผู้เป็นอธิบดีแห่งชน ข้าพระองค์ย่อมสำคัญที่ใดๆอันเป็นที่ประชุมกันว่าเป็นที่ทำร้ายนกทั้งหลายได้ ข้าพเจ้าดักบ่วงไว้ มากมายบนเปลือกตมนั้นๆพระเจ้าข้า ตาทิสั่งปาสมาสัจฉะ หังสราชาอาภัชทะ ตังอาภัทโทอุปาสิโนมามายังอัจฉภาสทะ พญาหงส์ถูกบ่วงเช่นนั้นอันข้าพเจ้าดักไว้ ที่มานุสยสะ เข้าจึงติดบ่วงพระเจ้าค่ะ ส่วนสุมุขเสนาบดีนี้ไม่ติดบ่วง แต่ไม่คำนึงถึงชีวิตของตน เข้าอยู่ใกล้พญาหงส์กล่าวกับข้าพระองค์พระเจ้าค่ะ สุทุกรังอนาริเยภิ ทหะเตภาวมุตตมัง ภาตุ รัตเท ปารักกันโตธรรมยุตโตวิหังคโม ในขณะนั้น สุมุขเสนาบดีหงส์ได้กระทำกรรมอันบุคคลผู้ไม่ประเสริฐเช่นข้าพระองค์กระทำได้ยากยิ่ง คือย่อมประกาศอัจฉาสัยของตนอันสูงสุดพระเจ้าข้า อัตนายังจะชิตวานะชีวิตังชีวิตาระโห อนุตุนันโตอาสิโนพัตตุยาจิตถชีวิตัง สุมุขเสนาบดีหงนี้ตนควรมีชีวิตแต่สละชีวิตจับอยู่ใกล้ๆพรรณนาถึงคุณของเจ้านายขอชีวิตของเจ้านายกะข้าพระองค์ว่า ท่านจงปล่อยพญาหงส์ไปเถิด ตัสสะตังสุตวา ปะสาทะมหมัจฉคา ตาโตนัง ปามุจิงปาซา อนุญญาสิง สุเขนะจะ ข้าพระองค์ฟังคำนั้นของสุมุขเสนาบดี ผู้ขออยู่อย่างนั้น ได้ความเลื่อมใสแล้วต่อจากนั้นจึงปล่อยพญาหงส์ออกจากบ่วงและอนุญาตไปว่า ท่านทั้งหลายจงไปจิตตกูตะบรรพตเห็นญาติทั้งหลายตามสบายเถิดพระเจ้าข้า โสปติโตปมุตเตนะพัตตุนาพัตตุคารโว อัจฉภาสทะ วังวักกังโควาจัง กันนะสุขังพนัง สุมุขะ เสนาบดีหงส์อิ่มใจแล้วเพราะพญาหงส์เจ้านายหลุดพ้นจากความตาย มีความเคารพในเจ้านายเมื่อจะกล่าวคำอันสบายหูจึงกล่าวว่า ลุดดกะนันทัสสุสหสัพเพหิ ยาติปิ ยะทาหะมัชฌะนันทามิมุตตังทิสวาทิชาธิปัง นายพรานเอ๋ยในวันนี้ ข้าพเจ้าเห็นพญาหงส์หลุดพ้นจากความตายแล้วบันเทิงใจฉันใด ขอท่านจงบันเทิงกับด้วยญาติทั้งปวงฉันนั้นเถิด เอหิตังอานุสิกขามิ ยะธาตวัมปิ รัชเส ลาพังตวายังทตรัตโทปาปังกินจินะทัก ขติ นายพรานผู้สหายเอ๋ยท่านจงมา เราจะสอนโดยประการที่ท่านจักได้ลาภอันสมควรแก่ท่าน พญาหงส์นี้จักไม่มองความลามกไรๆหรอก ขิปมันเตปุรังเนตวารัญโยทัสเสหิโนอุโภ อาภัเทปกติ ภูเตกาเชอุพยโตเต ท่านจงนำเราทั้งสองไปยังภายในบุรีแสดงถวายเราทั้งสองผู้ไม่ถูกผูก ผู้เป็นปกติ อยู่บนหาบคอนทั้งสองข้างแก่พระราชาเถิดว่า ทะตรัตถามหาราชหังซาทิปติโนอิเม อายังหิราชาหังซานังอายังเสนาปาติตโร ขอเดชะพระองค์ผู้มหาราช หงส์ทั้งสองเหล่านี้เป็นหงส์ทตรัตถะพระเจ้าข้าด้วยว่าหงส์นี้เป็นพระราชาของหงส์ทั้งหลาย ส่วนหงส์นี้เป็นหงส์เสนาบดีพระเจ้าข้า อะสังสยังอิมังทิสวาหังสราชังนาราธิโป ปฏิ โตสุมโนวิโตพหุทัสติเตธนัง พระราชาผู้เป็นอธิบดีแห่งนรชนทอดพระเนตรเห็นพญาหงส์นี้ จักทรงอิ่มพระทัย ทรงดีพระทัยทรงปลาบปลื้มพระทัย พระราชทานทรัพย์แก่ท่านมากมายไม่ต้องสงสัย เอวเมตัสสะวจนาอานีตาเมอุโภมยา เอเทวะหิอิเม อา ซุงอุโภอนุมัตตามยา ข้าพระองค์ นำพญาหงส์และสุขุมะและสุมุขเสนาบดีหงส์ทั้งสองมา เพราะคำพูดของสุขะ เพราะคำพูดของสุมุขเสนาบดีหงส์อย่างนี้ แต่ว่าข้าพระองค์อนุญาตแล้วว่าพญาหงส์และสุมุขเสนาบดีหงส์ทั้งสองเหล่านี้ เพื่อไปยังจิตต กูตบันพศพระเจ้าค่ะ โสยังเอวังคาโตปักคีทิโชปรมะ ธัมมิโก มาทิสัสสะหิลุทัสสะ ชยะ ชนะยยาทะ มัน มัทวัง สุมุขเสนาบดีหงส์นี้นั้นถึงเป็นนกอย่างนี้ทรงธรรมอย่างยิ่งพระเจ้าค่ะ เพราะว่าสุมุขเสนาบดีหงส์พึงให้ความอ่อนโยนเกิดขึ้น แก่จิต ของพราน ผู้เช่นข้าพระองค์ได้พระเจ้าค่ะ อุปายนันจะ เตเดวะ นัญญะ ปัสสามิ เอทิสัง สัพนันยังปัสสามิเอทิสัง สัพพาสานิ สัพพาสากุนิ กาคาเมตังปัสสะ มนุชาธิปะ ขอเดชะพระองค์ผู้สมมุติเทพ ก็ในหมู่บ้านพรานนกทั้งปวงข้าพระองค์ไม่เห็นเครื่องบรรณาการอื่น อันควรอันพรานนกนำมาถวายพระองค์ จะเป็นเช่นเครื่องบรรณาธิการนี้ ขอเดชะพระองค์ผู้เป็นอธิบดีแห่งมนุษย์ขอพระองค์โปรดทอดพระเนตรเครื่องบรรณาการนั้นอันข้าพระองค์นำมาเถิดพระเจ้าข้า นายพราน ยืนอยู่นั่นเองทูลคุณของสุมุขเสนาบดีหงส์อย่างนี้แล้ว ลำดับนั้นพระราชาให้พระราชทานอาสนะอันมีค่ามากแก่พญาหงส์ และภัทรปิปีทะทองคำแก่สุมุขเสนาบดีหงส์ ให้พระราชทานข้าวตอกน้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นต้นด้วยภาชนะทองคำแก่พญาหงส์และสุมุขเสนาบดีซึ่งจับอยู่แล้ว บนที่นั่ง เมื่อเสร็จกิจด้วยน้ำดื่มและโภชนะ เมื่อกิจด้วยน้ำดื่มและโภชนะเสร็จสิ้นแล้ว ทรงประคองอัญชลีทูลขอธรรมกถากับพระมหาสัตว์แล้ว ทรงประทับนั่ง ลงบนตั่งทองคำพระมหาสัตว์ทรงพระราชทาน พระมหาสัตว์ พระราชาทรงอาราธนาแล้ว ได้ทำการปฏิสันถานก่อน พระบรมศาสดาเมื่อจะประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสว่า ทิสว่านิสินนางราชานัง ปีทั้งโสวันนามเยสุเพ อัจฉา ภาสทะวังวักกังโควาจังกันหะ กันนะสุขังพนัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พญาหงส์เห็นพระราชาทรงประทับนั่งอยู่แล้วบนตั่งทองคำอันงดงามเมื่อจะกล่าวคำอันสบายหูจึงกล่าวว่า กัจจินุโพโตกุสลังกัจจิโพโตอนามายังกัจจิรัตถมิทังพีตังธัมเมนะ นุสาสสิ ขอเดชะพระองค์ผู้มหาราช พระองค์ทรงไม่มีโรคแลหรือพระองค์ ทรงไม่ป่วยไข้แลหรือ พระองค์ทรงปกครองแว่นแคว้นอันกว้างขวางนี้โดยธรรมแลหรือพระเจ้าข้า ญาติโยมเนาะเวลา ใกล้จะหมดแล้วเอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศนะ ร่วมทำบุญในการสร้างบันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์ญาติโยมซึ่งเป็นบันไดใหม่อยู่ด้านหน้าท่านท้าววิรัมปนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ ถวายพุทธเจ้า28พระองค์เป็นพุทธบูชานะเพื่อเป็นพระที่นั่งของบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์และก็พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะเพื่อไป สักการะพระจุลามณีและพระศรีอริยเมตไตร ญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้นะญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 6374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 6374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะญาติโยมเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์จะให้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันญาติโยมวันพุธนะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยม ประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสเส อิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานะมามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอให้ญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยม และเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างนะขอให้ญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้บำรุงรายการทุกท่านทุกคน จงมั่งมีสีสุขจงมั่งมีสีสุข จงมั่งมีสีสุข เอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร